สรัญพร เปิดมาดูมาเลเซีย ขอข้ามมาก่อนรับที่ไทย โอ้ที แรกสวยยกมาแล้วตีลงดีได้ การแก้ไขสามเนี่ย ไขไม่ดีเท่าไหร่ครับยกมา พยากร หัวข้ามมาก่อนครับได้พี่ชัย
ก็เกมวันนี้นะคะแบบจากที่ทำการบ้านมาเนี่ยทีมเขาค่อนข้างที่จะหนักค่ะมีทั้งหัวเสาและบีหลังที่สูงค่ะก็คือตีได้หลากหลายมาก ฝั่งหนูก็จะพยายามแบบว่าปิดตรงเปิดฉีกแล้วก็ลดข้อผิดพลาดของตัวเองค่ะ แล้วก็จากเกมวันนี้ที่เซตแรกชนะแล้วก็เซต2เซต3แพ้ไปก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบว่ากลับมาชนะได้แต่ว่าก็ จากตอนนั้นนะคะก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแพ้ด้วยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะชนะค่ะก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็ไม่กดดันก็ผลก็ออกมาดีค่ะ
พูดถึงรายละเอียดหน่อยในช่วงเซต2เซต3เกิดอะไรขึ้นทำไมเราหลุดในช่วงนั้น
เซต2กับเซต3นี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเสียกันเองค่ะแล้วก็คือต่างคนต่างเล่นนะคะแบบว่า นี่ก็ไม่เอาคนนี้ก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยหน้าที่เธอนะหน้าที่เธอนะไม่ใช่หน้าที่เราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ากักกันแต่ว่าพอเซตหลังๆเนี่ยช่วยกันเล่นมันก็เลยแบบว่าออกมาดีค่ะ
ทีนี้พูดถึงสภาพจิตใจหน่อยทั้งเพื่อนๆเราหลายๆคนรู้ไปถึงโค้ชด้วยที่ไม่ได้อยู่คุมทีมภาคสนามมันส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน
มันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลค่ะแบบว่าถ้าไม่มีโค้ชใช่ไหมคะก็เหมือนกับไม่มีแบบว่า อะไรที่แบบว่าต้องบอกเราว่าเอ้ยเนี่ยเราผิดพลาดตรงนี้นะคะแล้วก็ คือต้องคิดกันเองอะค่ะถ้ามีโค้ชโค้ชก็จะบอกให้ใช่
พูดถึงพี่คิวหน่อยวันนี้คุมทีมภาคสนามยังไงบ้าง
พี่คิวก็ทำหน้าที่โค้ชได้ดีค่ะแต่ว่าจะไม่ค่อยค่ะเอ้ยแต่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบว่าบอกว่าเอ้ยต้องทำอย่างนี้นะแต่ว่าจะให้กำลังใจมากกว่าก็ดีไปอีกแบบนึงค่ะ
นัดสุดท้ายกับอินเดียหน่อย
นัดสุดท้ายกับอินเดียนี่ก็ค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าเขาก็ชนะมาทุกทีมเหมือนกันค่ะก็จะเล่นไม่ประมาทค่ะแล้วก็จะสู้ที่สุดค่ะ
เกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีค่ะ ก็มีผิดพลาดกันในเซตที่2เซตที่3ค่ะ ก็พากันแบบเรียกสติกลับมาก็เอาใหม่คุยกันใหม่ค่ะ ก็ทำให้เราได้เซตมาค่ะ ในเซตที่4เซตที่5ค่ะ ก็วันนี้ก็ภูมิใจค่ะ ก็ห่างหายจาก2แมตช์ไปแล้วค่ะ ก็กลับมาแมตช์นี้ก็ถือว่าก็ยังผิดพลาดกับตัวเองอยู่ค่ะ ก็พยายามที่สุดแล้วค่ะ ก็สามารถทำคว้าชัยชนะมาได้ค่ะ
เกมนัดสุดท้ายกับอินเดียหน่อยมองยังไงบ้างคู่แข่งทีมนี้
ก็เกมกับอินเดียก็ถือว่าเขามีรูปร่างสูงใหญ่นะคะ ก็จะไม่ประมาทก็จะพยายาม ทำ side out ให้ดี แล้วก็รับเสิร์ฟ ตบลุกให้ได้ลุกให้ดีค่ะ ก็จะพยายามกันให้เต็มสุดฝีมือค่ะ ก็ เสียแล้วก็เอาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้กำลังใจกันก็จะให้ชัยชนะพรุ่งนี้ให้ได้ค่ะ
เกมวันนี้ก็ เล่นแบบไม่มีโค้ชก็ค่อนข้างกดดันอยู่ค่ะ แต่ว่าคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ทั้งเซตสองเซตสามแบบเหมือนกดดันตัวเองเกินไปค่ะ แบบว่า เหมือนพาเหมือนต้องได้ต้องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอ กดดันตัวเองเราก็แบบเริ่ม ทุกอย่างเริ่มแบบแข็งเริ่มแบบไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบกดดันตัวเองมากเกินมาก ก็พอไปนั่งสมาธิก็แบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองแบบใจเย็นๆช้าๆก็เกมก็เริ่มกลับมาได้ค่ะ
สองเกมก่อนเราเล่นเป็นตัวเซตกลับเป็นนี้กลับมาเล่นเป็นตัวตีแล้วเป็นไงครับ
<laughs> เหมือนตีไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> แบบว่า เหมือนแบบบอลแรกเราไม่ค่อยได้รับไหมคะก็แบบ พอมารับก็แบบรู้สึก <laughs> เราก็กดดันอ่ะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ พาเพื่อนร่วมทีมกดดันไปอีก <laughs> ก็เลยเล่นยากไปอีกค่ะ
ถือว่าไม่มีโค้ชอยู่ข้างสนามเนี่ยมันส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าถามว่าส่งผลไหมก็ส่งผลค่ะแต่ว่าเพราะว่าโค้ช ส่วนหนึ่งในการแก้เกมก็คือมาจากโค้ชด้วย ไม่ได้มาจากนักกีฬาอย่างเดียว ก็คือโค้ชก็แบบว่าวางแผนว่า ถ้าบอลแรกเข้าก็ควรทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาก็ ทักมาถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยในเกมเขาก็บอกว่าเอ้ยอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปรับเกมได้ค่ะ
นัดสุดท้ายกับอินเดียนะครับ
นัดสุดท้ายกับอินเดียก็ เต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว <laughs> เราไม่มีทั้งโค้ชเราก็มีพี่ๆที่เขาอยู่ในทีมเราเหมือนกัน แต่ว่า เขาก็ ถามว่าช่วยได้บ้างไหมก็ช่วยทางอารมณ์และจิตใจอะไรเงี้ยแบบช่วยบรรเทาเราได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เต็มที่ค่ะ สู้